น้องบีน้องโบนั่นค่ะ อ๋อต้องต้องเข้าไปข้างในปะ
ต้องเข้าไปเซ็น
คนเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ วันนี้เข้ามา โรงเรียน ราชประชานุเคราะห์เนาะทุกคนเนาะ สามสิบสองเนาะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะทุกคนเนาะ ก็คือเฮา เขามากำลังเดินทางเขามาในโรงเรียนเนาะทุกคนเนาะ กำลังสิมาหับน้องบีน้องโบ หลานอากอยนั่นแหละทุกคนเนาะ ลูกครึ่งไทยลาวเนาะ หับอยู่ห้องนาปกครอง น้องเพิ่นไอ้ น้องบีน้องโบเพิ่นแชทมาหาแต่เมื่อวานเนาะว่าคุณครูปล่อยกลับบ้าน ปีใหม่นั่นแหละทุกคนเนาะ ว่ามาเซ็นรับนี่ ตอนนี้เฮาแชทหา เพิ่งอากอยก็ยัง บ่รับสายเฮาเนาะแต่ว่าเฮา Messenger อัดเสียงทิมไว้เลยแหละ ฮอดยัง ตอนนี้ฮอดในโรงเรียนนะทุกคนเนาะทาเนาะน้องบีน้องโบ โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กำลังมาหับ ครับ น้องบีน้องโบนั่นค่ะ อ๋อต้องต้องเข้าไปข้างในปะ
ต้องเข้าไปเซ็น
คนเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อกลับบ้านก็ต้องใส่ชุดนักเรียนปะ
ใช่
ได้ทักบอกอาเพิ่งอยู่ปะ
ไม่เลย
เออ
โอ้บอกอาลิต้าแล้วว่าจะกลับบ้านช่วงปี
อ๋อ อาเพิ่งติดต่อไม่ได้นอนยังไม่ตื่นมั้ง ต้องรอคิวก่อนมั้ง โรงเรียนหยุดกี่วันนี่
เปิดวันที่ห้า
เปิดวันที่ห้า
วันที่ห้าเขาพากันมา
โอ้เปิดวันที่ห้าเลยปะ หยุดหลายวันอยู่เนี่ยนี่ ว่าทุกคนเนาะสิไปเป็นผู้ปกครองน้องบีน้องโบมือหนึ่งนะ ขี่รถเก๋งมามารับนั่นแหละ ด้านขี่ไปถามเมื่อวานนี่ รถไฟมีรอบ บ่ายสามสิบนาที ตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่ายโมงสี่สิบเจ็ด
บ่ายโมงสี่สิบเจ็ดถึงก็บ่ายสองครึ่งพอดี ใครมารับอยู่บ้านนี่
แม่ แม่มารับที่อำเภอเพราะว่าต้องต่อรถไปอีกที่อำเภอ
สมมตินั่งจากอุบลไปลงสุรินทร์ปุ๊บ รถไฟมันลงตรงไหน
สถานีในเมือง
อ๋อในเมือง ต้องต้องนั่งจากในเมืองมาจอมพระอีก
ต้องนั่งจากรถไฟอะไปบขสอีก แล้วก็บขสมาจอมพระ
เออ
กัน
จาก
ใกล้
จากในเมืองมาจอมพระกี่กิโล สามสิบอยู่ป่ะ
ถึง น่าจะประมาณนั้นหรือไม่ก็ไกลกว่านั้น หรือเปล่าไม่แน่
นั่งรถประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ถึงถ้าเอ๊ะครึ่งชั่วโมงถ้าขับรถเร็ว
อืม เอาเพื่อนไม่ได้กลับบ้านมานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน น่าจะเป็นน้องของกลับไปเมื่อกี้แล้วสองคนที่อยู่ด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ เอาที่เหลือเขาไม่ได้กลับบ้านมั้
บางคนก็ไม่ได้
อ๋อ ว่าทุกคนเนาะเขาไปหาคุณครูนั่นแหละด้านใน เดี๋ยวไปเซ็นเป็นผู้ปกครองในเมืองอาจจะสิเดินทางกลับเนาะ เอาเอาไว้ในรถก็ได้จ้ะ ไว้ข้างในก็ได้ ได้ลงง่ายๆ นั่งหน้าคนหนึ่งที่เออน้องน้องโบนั่งหน้าก็ได้จ้ะ
เออผมไปนั่งใช่ไหม
กระเป๋าเออ
กระเป๋าเงิน
เกือบว่าได้หับกลับทุกคนเนาะ โมมีสื่อ ไม่มีชื่อ อาจารย์ว่าอะไรนะไม่มีชื่อไอ้อะไรนะ
ชื่อผู้ปกครองมารับ
ชื่อผู้ปกครองมารับเนาะ
ครั้งที่แล้วเป็นชื่ออากอย
รอบที่รอบเมื่อกี้อากอยเป็นคนมาหับถือว่ากลับบ้านช่วงปิดเทอมนั่นแหละ แต่ผมพามาอยู่แต่ว่าบ่ได้ใส่ชื่อผมเนาะ บ่ได้แจ้งในข้อมูลไว้มีแต่ มีแต่ลงชื่อตอนมาส่งตอนเปิดเทอมใช่ไหม ที่ว่า มาคนละรอบอะ
ค่ะ
รอบล่าสุดเมื่อกี้นี้ แต่อาจารย์เพิ่นก็เออเพิ่นว่าเชื่อเชื่อใจเนาะทุกคนเนาะ ถ้าอาจารย์ไม่เชื่อใจคงไม่ได้กลับบ้านนะนี่สองคน ขอบคุณอาจารย์หลายๆเนาะทุกคนเนาะ ผมบทตัวนะนี่ตัวถ่ายคลิปให้เบิ่งพร้อมเนาะ ไม่ใช่กลับบ้านแล้วไม่ไม่กลับมาเด้อ
กลับค่ะ
เออ พี่อันโดนโจมตีถล่มเลยเดี๋ยวนี้ นะอันโดนด่าเลยเดี๋ยวนี้ ไพ่ผู้เสียหายนานแน่นี่ คนเป็นหมื่นมาลุ่มนานผู้เดียวเดี๋ยวนี้ นี่แม่น้องน้องบี น้องบีนี่ตัวอันตราย น้องโบนี่เชื่อใจได้อยู่ แล้วน้องบีนี่
อืม
กลับมาเด้อน้องบี ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
เออต้องต้องต้องพูดในกล้องด้วยมีหลักฐาน
ได้ยินค่ะ
เออ <laughs> น้องบีเพิ่นมี ช่วงหนึ่งเพิ่นมี หน่อยใจนิดนิดหน่อยเนาะแต่ตอนนี้กลับมาได้แหละ ตั้งใจเรียนนั่นดีแล้ว มาเรียนไม่ใช่มีผู้บ่าวแล้วบ่ ฮะ
ไม่มี
น้องบีน้องโบ
ไม่มีค่ะ
ว่าทุกคนเนาะ ครับเรียบร้อยจะได้ไปเจอกันอยู่สถานีรถไฟนั่นแหละ หิวข้าวกันอีกอยู่บ่นี้หรือว่ากินแล้ว
กินแล้วค่ะ
น่าจะไม่ทันทะแวะนี่ ตอนนี้ก็บ่ายจะบ่ายสองแล้วทุกคน จะสองโมงแล้ว หาออกจากโรงเรียนเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ถ่ายบัตรประชาชน ไว้เป็นหลักฐานนะคนที่มารับเนาะ แต่ว่าถ้าอยู่ในคลิปก็ คลิปให้เบิ่งคลิปเก่าๆก็น่าจะฮู้เนาะผมเคยมารับมาส่งไปบ้านน้องบีน้องโบ พร้อมเอาเผิงอากอยนั่นแหละเรียบร้อยเลย สมัยอลิตากับไปกับพี่ต่อกับอลิตา กับเผิงอากอยเนาะที่ว่าไปบ้านน้องบีน้องโบพุ่นตั้งแต่พุ่นแหละ ยังไม่มีใครมาสำรวจบ้านเลยเนาะยัง
น่าจะยัง
เงียบกริบอีก คือสิบ่ได้นั่นแหละ งบประมาณ สร้างบ้านให้คนพิการกับ ทุนการศึกษาเด็กน้อยเนาะ ฝากแหน่เด้อถ้าเรื่องมันฮอดไสเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ เรื่องยังเงียบอยู่ตอนนี้เนาะเขตห้องน้องบีน้องโบนั่นแหละถ้าเลือดไปได้เห็นคลิปเก่าๆน่าจะเห็นเนาะ คลิปเก่าย้อนหลังของผมแน่ห้องผีตอแน่ห้องเผิงอากอยแน่ห้องอาริตาแน่ คลิปเก่าๆที่ว่าไปเยี่ยมไปยามบ้านน้องบีน้องโบที่ว่ามีเขต เพิ่นสิมีเงินมาซอยนั่นนี่แต่ว่าหางบประมาณมาตอนนี้ยังเงียบอยู่ทุกคนเนาะ มา มาบ้านคนหนึ่งก็ยังไม่มีใครมาเลยเนาะ มาบ้านคนหนึ่งก็ยังไม่มีใครมาสำรวจมาสอบถามอิหยังเลย ฝากแหน่เด้อทุกคนเนาะถ้า ท่านผู้ใหญ่ท่านมีอำนาจที่เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่หรือว่า เพิ่นมีอำนาจสั่งการอยู่เนาะฝากพิจารณาแหน่ทุกคนเนาะตอนนี้เรื่องยังเงียบอยู่ เขตเรื่องคนพิการกับ ทุนการศึกษาเด็กน้อยนี่แหละของน้องบีน้องโบ อำเภอจอมพระเนาะ ตำบลอะไรนะ
ตำบลชุมแสงค่ะ
ตำบลชุมแสงเนาะ จังหวัดสุรินทร์ พาทุกคนได้ไปเจอกันอยู่สถานีรถไฟนั่นแหละ ทุกคนตอนนี้เขาหอดสถานีรถไฟแล้วเนาะ สถานีรถไฟอุบล จะลงไปนั่งรอเลยบ่
ไม่ค่ะกี่โมง
บ่าย บ่ายสามสิบห้า ถึงประมาณหกโมงเย็น ตอนนี้บ่ายสองสามสิบหก ก็จะบ่ายสามแล้วไปสุริไปสุรินทร์ก็ไม่แพงตัวนี้เท่าไหร่นะสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดแต่ตอนมามันแพง
ไปสุรินทร์คนละสามสิบเอ็ดบาทเนาะ สองร้อยกิโลอยู่เนาะประมาณ คนละสามสิบเอ็ดบาทก็บ่แพงเนาะ ไปเอาไปซื้อตั๋วเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เลยให้น้องนั่งถ่ายอยู่รถเนาะ พี่จอดนี่ก็ได้
คนเยอะ
คนเยอะนะ เทศกาลช่วงปีใหม่คนเยอะนะ
อ๋อ เขากลับหรือเขาไป
ไปเยอะเนี่ยนี่ มาพี่อันส่งถึงนี่เด้อทางงานนะอันส่งถึงนี่นะ
ค่ะถึงตรงนี้ก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเดินทางปลอดภัยน้องบีกลับมาเรียนนะด้วยนะ เออ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ กระเป๋า
หน่อย
ลืมอะไรไหมล่ะ ลืมอะไรไหมล่ะ ไปบายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เดินทางปลอดภัยไปว่ากันใหม่ขากลับ ไปเลยทุกคนเนาะสองสาว น้องบีน้องโบเนาะร้านอากอยร้านเพิงอากอยเท่ๆนี่แหละ ซื้อตัวให้ ให้ร้านเนาะทุกคนเนาะ ร้านอากอยกับซ้ำ ร้านผมอีกคนหนึ่งนะทุกคนเนาะฮักแพงกันนั่นแหละ ถึงแม้สิเป็นร้านในคนละไซเหลือแต่ว่าก็ เฮาก็ฮู้ประวัติน้องนี่เด้ว่า ครอบครัวเป็นจั่งใด ฐานะน้องเป็นจั่งใดจังซี้นะ น้องมีประสงค์แบบอยากเรียนหนังสือจังซี้นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียนอุบลนั่นแหละอยู่โรงเรียนประจำอยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสองอุบลราชธานีเนาะ รถก็หลายหลายช่วงเทศกาล สวานก็ไปเฮ็ด งานเนาะทุกคนเนาะ เลยบ่ได้มา เพราะมื้อนี้ผมก็วันหยุดเลย มื้อนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์แห่งชาติ ส่วนมากคนก็เริ่มหยุดกัน หลายแล้วเนาะในช่วงปีใหม่เนาะทุกคนเนาะ ขอให้วันคริสต์มาสผ่านไปแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละไผที่เบิ่งคลิปผมนี่แหละจนจบนี่ แฮ่งสิถูกรางวัลที่หนึ่งหรือว่าถูกเลขบ่จักรางวัลใหญ่ก่อนปีใหม่เนาะไผเบิ่ง เลขไผเบิ่งคลิปก็สิถูกเลขเด้ เนี่ยหลานอากอยก็ส่งฮอดฝั่งฮอดฝาแล้วทุกคนเนาะก็ มีหยังดีบ่ดีผมก็นอกกล้องเมื่อกี้ก็บอกสอนน้องอยู่เรียบร้อยแล้วเนาะบอกสอนน้องแนะนำน้องนั่นแหละ บอก น้องบีน้องโบเนาะ แนะนำกันไปเนี่ยซอยเหลือกันไปเนี่ยนะทุกคนเนาะ อันมันเนาะก็ซอยตามกำลังนี่แหละเนาะก็ ไปหับไปส่งเนี่ยก็ซื้อตั๋วรถไฟให้ ตั๋วรถไฟมันก็บ่ได้แพงแฮงหรอกเนาะ คนละสามสิบเอ็ดบาท พึ่งพาซอยเรือน้องไปนั่นแหละ ไปทุกคนไป ยังพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนเด้อที่เบิ่งเฮาจนจบคลิปพุ่นแหละ ฮอดฝั่งฮอดฝาแล้วเพิ่นก็โทรบอกแม่เพิ่นเรียบร้อยแล้วว่าสิแม่เพิ่นมารับเนาะฮอดก็ประมาณหกโมงแลงนั่นแหละ รถไฟออกจากอุบล ประมาณบ่ายสามสิบห้าเนาะ อีกประมาณ สามสิบนาทีก็รถไฟออกเนาะ ไปทุกคนพ้อกันคลิปหน้า ขอบอกขอบใจเด้อ ขอบคุณครับที่เบิ่งผมจนจบคลิป บ๊ายบาย.